สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของครูบุ๋มทุกคนนะคะ มาพบกันอีกแล้วในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ โรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี 10 ปี สปช สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 2 นะคะ เด็กๆคะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูบุ๋มจะพามาขึ้นหนังสือเล่มใหม่นะคะ หนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับวรรณคดีนะคะ เรื่องที่ครูบุ๋มจะมาให้เรียนในวันนี้นะคะ เป็นเกี่ยวกับเงาะป่านั่นเองนะคะ ให้นักเรียนเอาหนังสือขึ้นมาด้วยก็ได้นะคะ หนังสือวรรณคดีลำนำและเปิดไปบทที่ 4 บทนี้มีชื่อว่า เรื่องเล่าจากพัทลุงนะคะ แต่ว่าเนื้อหาในเรื่องเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเงาะป่านะคะ เรื่องนี้นะคะ พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือว่ารัชกาลที่ 5 ของเรานั่นเองนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ดูตามไปด้วยใครยังไม่หยิบหยิบขึ้นมาได้นะเผื่อนักเรียนจะดูภาพไปพร้อมๆกับครูบุ๋มที่ครูบุ๋มอธิบายให้ฟังนะคะ แล้วก็เปิดไปบทที่ 4 เลยค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวครูบุ๋มจะมาเล่าความเป็นมาว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมาได้ยังไงนะคะ มันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วพระองค์มี แรงบันดาลใจอะไรในการแต่งนะคะ ความเป็นมาของเรื่องนี้นะคะ รัชกาลที่ 5 นะคะ ทรงพระราชนิพนธ์คำว่าพระราชนิพนธ์นะคะ หมายถึง ผู้แต่งนั่นเองนะคะ ผู้แต่งเรื่องนี้นะคะ พระองค์แต่งเป็นบทละครนะคะ เรื่องเงาะป่า เมื่อครั้งเสด็จไปประพาสหัวเมืองทางภาคใต้นะคะคำว่าประพาสก็คือท่านเสด็จไปเที่ยวนั่นเองนะคะ ที่ภาคใต้เนาะเขาโครงเรื่องนี้นะคะมาจากเรื่องจริงของชาวซาไกเลยนะคะ ซึ่งมีถิ่นฐานอยู่ที่ ภาคใต้ของประเทศไทยแถบจังหวัดพัทลุงนั่นเองนะคะ แสดงว่าเนื้อเรื่องนี้แต่งมาจาก เรื่องจริงนะคะ เขาโครงเรื่องเป็นเรื่องจริงนะคะ แล้วมีการสอดแทรกภาษากอยนะคะ ไว้ด้วยเป็นภาษาของชาวพื้นเมืองของหรือว่าชาวซาไกนั่นเองนะคะ บทละครเรื่องนี้ที่พระองค์แต่งนะคะ โดยพระองค์เนี่ย ได้สอบถามนะคะ ชาวเงาะป่าคนหนึ่งนะคะที่มีชื่อว่าคนังนะคะ เด็กคนนี้เป็น เงาะป่านะคะ ที่พระองค์เนี่ยได้นำมาเลี้ยงไว้นะคะ แล้วก็ ในเรื่องนี้ก็จะมีตัวละครที่ชื่อคนังด้วยที่พระองค์นำมาชุบเลี้ยงนะคะ บทละครเรื่องนี้นะคะ เด็กๆ เรื่องเงาะป่าเนี่ยเป็นวรรณคดีที่มีคุณค่านะคะ เนื้อหาเนี่ยก็จะสนุกสนาน มีการเลือกใช้ถ้อยคำนะคะ ที่ก่อให้เกิดจินตนาการนะคะ เราจะเห็นภาพไปได้เลยนะคะ ได้อรรถรสในการอ่านทำให้เกิดอารมณ์ตามบทกลอนไปด้วย ในเรื่องนี้ก็จะเป็นบทกลอนนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เรียนในห้องนะคะครูถึงไม่ได้ให้อ่าน แต่ว่าวันนี้ครูจะเป็นมาเล่าเรื่องให้ฟังนะคะ มีการสอดแทรกวิถีชีวิตแล้วก็วัฒนธรรมของประเพณีนะคะ ของชาวซาไกไปด้วยนะคะ เรามาดูต่อไปเลย ต่อไปนะคะเรามาดูตัวละครในเรื่องดีกว่านะคะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักนะคะ ว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไง ตัวละครในเรื่องนี้นะคะ ก็จะมีคนังนะคะ นี่เห็นไหม ที่รัชกาลที่ 5นำมาชุบเลี้ยงใช่ไหมที่ครูอธิบายไปนะคะคนังนะคะ นี่ก็คือตัวละครหนึ่งแล้ว คนต่อไปก็คือไม้ไผ่สองคนนี้เป็นเพื่อนรักกันนะคะสองคนนี้เป็นเพื่อนรักกันครูบุ๋มให้จับมือกันด้วยนี่นะคะ ต่อมาพระเอกของเรื่องนะคะ พระเอกของเรื่องมีชื่อว่าสมพลานะคะ พระเอกของเรื่อง ต่อไปนางเอกนะคะ นางเอกของเรื่องเป็นหญิงงามเลย ชาวเงาะป่านะคะ ชื่อว่าลำหับนะคะ และก็ ตัวละครอีกตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่าฮาเนาจำให้ดีนะคะ ตัวละครมีในคำถามด้วยนะคะ มีในคำถามท้ายบทในวันนี้ด้วยนะคะ เราไปดูเนื้อเรื่องกันเลยค่ะ เนื้อเรื่องมีอยู่ว่านะคะ คนังกับไม้ไผ่เนี่ยเป็นเพื่อนรักกันนะคะ ทั้งสองเนี่ยชื่นชม เงาะหนุ่มที่มีชื่อว่าสมพามากๆเลยนะคะ สมพาเนี่ยเขาจะเก่งนะคะ เขาจะเก่งกาจมีความสามารถมากมายเลยนะคะ สามารถต่อสู้และฆ่าเสือตายได้ สมพานะคะ ได้หลงรักนางลำหับนะคะ นักเรียนดูภาพไปกับครูบุ๋มนะ ภาพนี้นะคะ สมพาหลงรักลำหับ ซึ่งเป็นพี่สาวของไม้ไผ่นั่นเองนะคะ แล้วก็ไม้ไผ่เนี่ยก็อยากจะได้สมพาเนี่ยเป็นพี่เขยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าสมพาเนี่ยมีความสามารถมาก ทั้งสองนะคะ ระหว่างไม้ไผ่กับคนังเนี่ยจึงเป็นพ่อสื่อให้ลำหับกับสมพาได้รักกันนะคะ เป็นพ่อสื่อก็คือการติดต่อนั่นเองนะคะ ติดต่อให้สองคนเนี่ยรักกันนะคะ จากนั้นสองคนนี้นะคะ ไม้ไผ่กับคนังก็เลย แอบชวนนะคะ ชวนพี่สาวชวนนางลำหับนะคะ ไปดูดอกไม้ในป่า ไปดูดอกไม้ในป่าเพื่อที่อยากจะให้ไปเจอกับสมพลานะคะ แต่ ความรักของ ลำหับนะคะ กับสมพาเนี่ย ซึ่งเขาไปเจอกันแล้วก็เกิดความรักใคร่กันนะคะ แต่ว่าความรักของทั้งสองเนี่ยกลับมีอุปสรรคต่างๆมากมายเลยนะคะ อุปสรรคของเขาเนี่ยพ่อกับแม่ของนางลำหับนะคะ จะยกลำหับเนี่ยให้แต่งงานกับฮาเนา ซึ่งฮาเนาเนี่ยเป็น ลูกชายของยอปานนะคะ ซึ่งยอปานเนี่ยก็เป็นผู้ใหญ่บ้านของชาวเงาะป่านั่นเองนะคะ พ่อกับแม่ของนางลำหับจึงอยากจะยก นางลำหับให้กับฮาเนานะคะ เพื่อที่จะมีชีวิตที่มั่นคง มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ จึงอยากให้สองคนนี้ได้แต่งงานกันนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะด้วยความที่ลำหับเนี่ยไม่อยากแต่งงานกับฮาเนาใช่ไหมคะนางลำหับจึงจำใจจะต้องแต่งงานกับฮาเนาเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยจัดการให้ทั้งหมดแล้วนะคะ และนางก็ไม่ได้บอกด้วยนะคะว่านางเนี่ยมีแฟนแล้วที่ชื่อสมภานะคะ นางจึงจำใจจะต้องแต่งงานกับฮาเนาในที่สุดนะคะต่อมานะคะเมื่อเข้าพิธีแต่งงาน นะคะวันนั้นนะคะสมภารู้เรื่องนะคะสมภาเนี่ยก็เลยทำอุบายนะคะออกอุบายลักพาตัวนางลำหับหนีไปอยู่ด้วยกันนะคะนักเรียนคะนักเรียนคิดว่าสมภาทำแบบนี้ถูกหรือเปล่าคะ เขาทำไม่ถูกนะคะถ้าว่าสมภารักลำหับจริงนะคะสมภาจะต้องไปอะไรลูกเขาจะต้องไป บอกพ่อกับแม่ของลำหับใช่ไหมคะไม่ใช่ลักพาตัวลูกสาวเขาหนีไปแบบนี้นะคะแล้วก็นางลำหับก็ไม่ควรที่จะหนีตามสมภาไปนะคะเพราะว่าจะทำให้คุณพ่อคุณแม่เสียใจนะคะ ต่อมานะคะเมื่อลำหับได้หายตัวไปฝ่ายเจ้าบ่าวก็คือฮาเนานั่นเองนะคะฮาเนาเนี่ยเสียใจมากก็เลยออกตามหาจนฮาเนาเนี่ยได้ตามไปพบกับสมภานะคะหลังจากไปพบแล้วนะคะก็เกิดการต่อสู้กันเพราะว่าอยากจะให้นางลำหับกลับไปนะคะส่วนสมภาก็ไม่อยากให้กลับไปใช่ไหมคะจึงมีการ ต่อสู้กันเกิดขึ้นนะคะลำแก้วนะคะตัวละครต่อมาลำแก้วนะคะลำแก้วซึ่งเป็นพี่ชายของฮาเนานะคะเป็นพี่ชายของฮาเนาตามฮาเนาไปติดๆเลยตามไปเจอนะคะตามไปเจอว่าเขากำลังต่อสู้กันเขาจึงใช้บิลานะคะบิลาก็เหมือนลูกดอกนะคะเด็กๆใช้ลูกดอกเนี่ยลอบยิงสมภานะคะตอนนั้นสมภาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะคะว่า ลำแก้วเนี่ยแอบซุ่มอยู่นะคะจากนั้นก็เลยลอบยิงสมภาจน สมภาได้รับบาดเจ็บสาหัสนักเรียนรู้ไหมว่าทำไมสมภาถึงได้รับแค่โดนลูกดอกเนี่ยนะคะแค่โดนลูกดอกทำไมถึงอาการบาดเจ็บสาหัสขนาดนั้นเพราะว่าลูกดอกที่ลำแก้วนะคะ ได้ยิงไปนั้น เป็นลูกดอกอาบยาพิษนะคะแค่โดนร่างกายก็จะทำให้ ได้รับ บาดเจ็บสาหัสหรือว่าอาจจะเสียชีวิตได้นะคะ เพราะเป็นลูกดอกอาบยาพิษเนาะ ต่อไปนะคะหลังจากที่สมภาโดนยิงแล้วนะคะสมภาก็เลยวิ่งสมซานไปหานางลำหับพร้อมกับสั่งเสียก่อนตายว่าให้นางลำหับเนี่ยกลับไปหาฮาเนาเถอะเพราะว่ายังไงฮาเนานะคะก็ เป็นสามีของนางลำหับเพราะว่ายังไงตัวเองก็ไม่รอดอยู่แล้วเพราะว่าโดนลูกดอกอาบยาพิษไปนะคะตัวเองรู้อยู่แล้วว่า สมภารู้อยู่แล้วว่าตัวเองเนี่ยจะเสียชีวิตในที่สุดนะคะจึงสั่งเสียให้ ลำหับเนี่ยกลับไปหาฮาเนาซะ เพราะว่าฮาเนาเนี่ยก็จะดูแลนะคะ เป็นคนดีคนหนึ่งแล้วก็จะดูแลลำหับได้ดีทีเดียวนะคะ ต่อมานางลำหับนะคะ เห็นสมภาตายต่อหน้าต่อตานะคะ จึงใช้ บาเดะนะคะ บาเดะก็คือมีดขนาดสั้นนะคะ ใช้มีดขนาดสั้นฆ่าตัวตายตามสมภาไปนะคะ ส่วนฮาเนานะคะ ตามมานะคะ ตามนางลำหับมานั่นเองนะคะ เมื่อตามมาฮาเนาเนี่ยก็เลยได้ยินทุกสิ่งทุกอย่างที่ระหว่างสมภากับลำหับนะคะสั่งเสียกัน ก็เลยรู้ว่าสองคนนี้รักกันมากนะคะ เมื่อทราบว่า สมภากับลำหับรักกันขนาดนี้ ตนเองก็เลยคิดว่าตนเองเนี่ยเป็นต้นเหตุให้ทั้งสองคนเนี่ยต้องตาย ฮาเนาจึงฆ่าตัวตายตามทั้งสองคนไปนะคะ เรื่องนี้ก็จะเป็น จบแบบโศกนาฏกรรมนะคะ เด็กๆเป็นไงคะ เสียชีวิตกันทั้งหมดเลยนะคะ เรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ข้อคิดที่ได้จากบทละครเรื่องเงาะป่านี้นะคะ ให้ข้อคิดคติสอนใจในเรื่องของความรักของหนุ่มสาวนะคะ ที่ขาดความยั้งคิด ทำตามใจตัวเองเกินไปนะคะ ทำตามความปรารถนาของตนเอง โดยที่ไม่ปรึกษาผู้ใหญ่เลยนะคะ การกระทำเช่นนี้อาจทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะคะ เราไม่ควรทำนะคะ พ่อแม่เราเลี้ยงเรามาเนาะ หมดเงินไปตั้งเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าเราเป็นยังไงคะ ทำตามใจตัวเองเกินไปนะคะ โดยที่ไม่คิดถึงคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ข้างหลังเลยว่าจะรู้สึกยังไงนะคะ เด็กๆคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ คำศัพท์ในเรื่องนี้นะคะ นักเรียนสามารถเปิดในหนังสือดูได้เลยนะ มีคำศัพท์ท้ายบทนะคะ คำศัพท์ในเรื่องนี้นะคะ ผมจะเอามาเป็น ตัวอย่างนะคะ ไม่เยอะนะคะ อย่างเช่นคำศัพท์นะคะของภาษาของชาวเงาะป่าเนี่ย อย่างเช่นนะคะ คูหานะคะ คำว่าคูหาหมายถึงถ้ำในภูเขานะคะ ถ้ำในภูเขาในป่าลึกเนาะ ต่อไปนะคะ ละหมาดนะคะ ละหมาดหมายถึงแรดนะคะ ละหมาดหมายถึงแรด แต่ว่าเขาจะไม่ได้พูดแรดเหมือนเราทุกวันนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาจะใช้เป็นคำว่าละหมาดนะคะ ต่อไปไกพอกนะคะ ไกพอกนักเรียนเห็นไหม กางเกงนะคะ หมายถึงชายผ้าที่ห้อยข้างหน้าของผู้ชายชาวเงาะนะคะ ที่ตรงนี้นะคะ นักเรียนอาจจะเคยเห็น นักเรียนสามารถดูในหนังสือตามครูบุ๋มไปด้วยนะ เห็นไหม ชายผ้าที่ออกมาข้างหน้านะคะ ที่ห้อยออกมาข้างหน้า นั่นก็คือเขาเรียกว่าไกพอกนะคะ ต่อไปบอเลานะคะบอเลาหมายถึงก้องนะคะก้องลูกดอกเป็นอาวุธชนิดหนึ่งของชาวมานิชาวมานิก็คือชาวซาไกนั่นเองนะคะเรียกอันเดียวกันนะคะความหมายเดียวกันนี่ก็คือบอเลานะคะเป็นบ้องไม้ไผ่ใช่ไหม เป็นบ้องไม้ไผ่ที่เขาใช้เป่าแล้วก็เอาลูกดอกยัดลงไปแล้วก็เวลาล่าสัตว์นะคะเขาจะใช้บอเลานี่แหละเป็น เครื่องมือนะคะในการหาอาหารของเขานะคะ ต่อไป บีลานะคะบีลาก็หมายถึงลูกดอกนั่นเองลูกดอกที่ ลำแก้วใช่ไหมคะพี่ชายของฮาเนาใช้ยิงใครเอ่ยใช้ยิงสมภารนั่นเองนะคะ ต่อไปบาเดะนะคะบาเดะก็คือมีดขนาดสั้นนะคะมีดขนาดสั้นตัวใน ตัวละครเรื่องนี้ใครหน้าที่ใช้ฆ่าตัวตาย บาเดะ นั่นก็คือนางลำหับนั่นเองนะคะที่ใช้ฆ่าตัวตายตามสมภาไปนะคะ จบแล้วนะคะวันนี้ครูบุ๋มมีแบบฝึกหัดนะคะให้นักเรียนมาตอบคำถามถ้านักเรียนตั้งใจฟังตั้งใจเรียนที่ครูบุ๋มอธิบายเมื่อกี้นักเรียนจะสามารถตอบได้เลยนะคะวันนี้มีอยู่10ข้อนะคะเด็กๆคะให้นักเรียนเขียนโจทย์นะเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะขีดเส้นใต้และเขียนคำสั่งคำชี้แจงครูบุ๋มบอกว่ายังไงให้นักเรียนตอบคำถามจากวรรณคดีเรื่องเงาะป่าใช่ไหมคะข้อที่1เรามาดูเลยนะคะ ใครเป็นผู้แต่งบทละครเรื่องเงาะป่าใครคะรัชกาลที่5ชื่อว่าอะไรเอ่ยตอบให้เต็มนะคะ ข้อที่2ตัวละครหลักในเรื่องนี้มีใครบ้างนักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูได้เลยหรือใครจำได้เขียนลงไปและเขียนให้ถูกต้องนะคะเพื่อนรักของคนังคือใคร ข้อที่4ทำไมลำหับจึงอยากไปเที่ยวป่านะคะเพราะอะไรเอ่ย ข้อที่5ทำไมไม้ไผ่จึงอยากให้ลำหับไปเที่ยวป่าในครั้งนี้เพื่อที่จะไปเจอใครคะ เพื่อที่จะไปเจอสมพลาใช่ไหมคะเนี่ยทำไมลำหับถึงอยากไปอ่ะลำหับอยากจะไปดูดอกไม้นะคะอยากจะไปเที่ยวชมดอกไม้แต่ไม่รู้หรอกว่า ไม้ไผ่กับคนังเนี่ยจะนัดให้ไปเจอสมพานั่นเองนะคะมีอยู่10ข้อ ง่ายๆนะคะเจ้าบ่าวเจ้าสาวในเรื่องนี้คือใครแล้วก็ตอบครูบุ๋มมานะคะเสร็จแล้วนะคะขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนักเรียนคะคำว่าตอบนะคะคำว่าตอบตรงนี้ นักเรียนเขียนแล้วก็ขีดเส้นใต้แบบนี้นะคะ ขีดเส้นใต้2เส้นเนาะคำว่าตอบนะคะให้เป็นระเบียบนะคะอันนี้ครูบุ๋มไม่มีไม้บรรทัดเนาะนักเรียนก็ใช้ไม้บรรทัดนะคะ ขีดเส้นใต้2เส้นมีอยู่10ข้อเขียนเสร็จแล้วขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้เจอกับครูบุ๋มเพียงเท่านี้นักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนหรือ อยากจะอ่านอยากจะดูเรื่องนะคะดูเรื่องย่อหรือว่าอ่านเรื่องย่อหรือว่าจะกลับไปดูคลิปที่ครูบุ๋ม อธิบายอีกรอบหนึ่งแล้วค่อยมาตอบคำถามก็ได้นะคะสำหรับวันนี้เจอกับครูบุ๋มเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าสวัสดีค่ะ